สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Azla Awakening สี่สี่สี่ ครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีกับวันพฤหัสดีๆนะคะ ก็วันนี้เรามาเปิดไพ่เช็คพลังงานการตื่นรู้ ดูว่า higherself Twin อ่าขอโทษค่ะ higherself จักรวาล แล้วก็ครูครูบาอาจารย์ที่ดูแลเพื่อนๆอยู่อ่ะ อยากจะบอกอะไรกับเราวันนี้นะคะ โดยที่พี่แป้งจะไม่ตั้งหัวข้อนะคะ อยากให้เบื้องบนของเพื่อนๆเนี่ย มีอิสระในการสื่อสารค่ะ เปิดด้วย Oracle แล้วก็ Tarot นะคะ มาตั้งจิตให้สงบนะ พี่แป้งขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ higherself สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุ้มครองทุกคนอยู่นะคะ ขอให้การเปิดไพ่ระหว่างเราเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้มากที่สุดเลย ยังไงแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้แรนดอมอาจจะไม่ตรงกับทุกคนค่ะ มาดูกันใบแรกนะคะ The Emperor ค่ะ ใบที่สอง สองไม้ สองดาบค่ะ ขอโทษที Swords สองดาบ ใบที่สาม The Lover ใบที่สี่นะคะ The Tower ใบที่ห้า เด็กถือเหรียญค่ะ ใบที่หก เฮ้ย Queen of Wands ใบใบนี้ตามตลอด ตามผู้ฟังชุดนี้ของพี่แป้งตลอดเลย เป็นผู้ค่ำเคร่ง <laughs> สี่ไม้ค่ะ และใบสุดท้ายนะ สี่ดาบ อืม โอเค เพื่อนๆในวันนี้ค่ะ จะบอกว่า อืม ช่วงนี้มีสภาวะที่มั่น มั่นอกมั่นใจในตัวเอง ในสิ่งที่ตัวเองมีมากๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องดีแหละ เพราะว่ามันทำให้เรามีอิสระ มีอิสระทางความคิด มี มีประสบการณ์ มีอะไรที่แบบว่าเราเรียนรู้มามากพอที่เราจะมั่นใจในตัวเองแล้ว แล้วจะบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตนะคะ ที่เคยผ่านมา มันเป็นการดูแล เป็นการไกด์ไลน์จากครูครูบาอาจารย์ที่เขาแบบเฝ้ามอง เฝ้าจับจ้องเราอยู่นะคะ ทำได้ดีแล้วแหละ อืม แล้วก็ช่วงนี้มีความรู้สึกว่าเราอาจจะดูดีขึ้น สวยขึ้น หล่อขึ้น ดูมีเสน่ห์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นมีเป็นความมั่นใจที่เป็นเหมือนคาริสมาที่แบบเปล่งออกมาจากตัวเรา ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่ใดๆแล้ว ลองให้คิดดูดีๆว่าช่วงนี้เรามีการบล็อกพลังงานจากตัวเองเกี่ยวกับเรื่องใด หรือว่า บล็อกพลังงาน บล็อกใครอยู่ไหม หรือว่าไม่ชอบใคร หรืออะไรที่มันเป็นการความขัดแย้งที่รู้สึกว่ามันคนละขั้วคนละข้างอะไรเงี้ย ใน ใน ณ ขณะนี้ดูเหมือนเรื่องนี้เป็นเรื่อง topic ที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะคะ ว่า อืม เราจะสามารถเป็นแบบมีความเป็นอุเบกขาอยู่ในความเป็นกลาง แล้วก็การแบ่งข้างแบ่งขั้ว มันเป็นเรื่องของอัตตา เพราะว่าอัตตาหรือว่า อัตตา เออ มันมีขั้ว ถ้าจะสังเกตว่าอะไรคืออัตตา คือมันมีขั้วดี ร้าย ขาว ดำ อะไรเงี้ย เหลือง เขียว ชอบไม่ชอบ แต่อัตตาไม่ใช่ว่ามันไม่ดี อย่างใครเป็นคนตัดสินแล้วว่าขาวดำคือขาวดีดำไม่ดี ทำไมดำไม่ดี ดำคือสงบคลาสสิก พักผ่อน ร่มเย็น อะไรแบบเนี้ย เออ มันคนที่จำกัดความของคำที่เป็นขั้ว คือเราใช้ประสบการณ์และทัศนคติของเราในการตัดสินใช่ไหม ดังนั้นอ่ะ พี่แป้งอยากให้เพื่อนๆลอง ลองศึกษาใจตัวเองดูว่า เราขัดแย้งเพราะอะไร เราบล็อกเพราะอะไร อะไรแบบนี้นะคะ อืม แล้วถ้าช่วงนี้มีสิ่งบางสิ่งเข้ามาที่จะทำเหมือน มันเป็นเหมือนแบบตัวดีกับตัวร้ายของเรา มันเป็น angel ขาวกับ angel ดำอยู่คนละข้างอะไรเงี้ย เป็นอะไรที่ข้างนึงยั่วยวนให้เราไปในทางที่มันออกนอกลู่นอกทางไปสักหน่อย ส่วนอีกฝั่งนึงเป็นอะไรที่เรารู้ว่าพอเราทำแล้วมันจะดีแหละ มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเรา มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้มั่นคงและเสถียรขึ้นนะ แต่มันเป็นปกติมากๆที่เราที่เป็นจิตมนุษย์ในมิติที่สามนี้ ยังมีความป่วนๆอยู่บ้าง ยังมีความบางครั้งก็อยากทำอันนั้นน่ะ ถึงแม้จะรู้ว่ามันไม่มีประโยชน์กับเราสักเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย อืม บางทีมันเป็นบททดสอบนะคะ ว่าเราจะเลี้ยวไปทางไหน แล้วเราจะ เอ่อ ยื่นมือรับอะไรเข้ามาในชีวิตอะไรแบบเนี้ย ลอง ลองวัดค่าดีๆ ถ้าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่น เอ่อ มีความยั่วยวนที่ดูคลิปคนเกาหลีกินข้าวแล้วทำให้เราต้องไปหากับข้าวกินตอนเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่อันตรายนักเนาะ ถึงเราจะออกนอกลู่ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่ๆอย่างเงี้ย ต้องคิดเยอะๆนะคะ อืม แล้วก็คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่มันเป็นการพังทลายในอัตตา ในตรรกะบางอย่างที่เราเคยมีความรู้ เราเคยเชื่อถือเรื่องนี้มาก่อน เราเคยคิดว่าเราแน่ เป็น Emperor ใช่ไหมล่ะ แล้วมาเจอไอ้เจ้าเนี่ย มันทำให้ความเป็น Emperor ที่แบบว่ามีอีโก้บางอย่างของเราอะ เพราะว่าคนมีประสบการณ์ประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ย มั่นใจในตัวเองแล้วนะ เขาจะมีอีโก้บางประการที่พวกเราก็รู้ๆอยู่แหละ ความมั่นหน้า ถ้าพูดภาษาบ้านๆ แล้วเหตุการณ์เนี่ยค่ะ มันจะทำให้เหมือนเราแบบ พังทลายตรรกะนั้นๆ หรืออีโก้นั้นๆน่ะ แต่ว่า อืม แล้วมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะต้องเกิด เพราะว่าในช่วงเนี้ยที่เราแบบกำลังทำพลังงาน เข้าสายพลังงานฝึกจิตอะ เรื่องพวกนี้จะเกิดขึ้นกับเราอยู่ตลอดเลย บางครั้งมันแรงหน่อย ทำให้เราจิตตก แต่บางครั้งมันก็แบบ อ้าว อย่างนี้เหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย เล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็ได้ แต่ว่ามันเป็นในแนวที่ดี เพราะว่า คุณไม่ได้ ไม่ได้แบบ ไปจมอยู่กับมันอะ พอตกลงมาแล้วปิ้วปุ๊บอย่างเงี้ย คุณก็เป็นเด็กถือเหรียญเลยค่ะ ที่ตั้งใจจะเรียนรู้ใหม่ เออ พังไปแล้วเว้ย อ่ะ อันนั้นไม่ใช่ ไม่เป็นไร เรียนรู้ใหม่ ดูไหมคะ เห็นไหมคะ ตั้งใจอ่าน จะมีคนเอาสารมาให้ ครูรุครูบาอาจารย์ของคุณนั่นแหละ จะชักนำชักพาให้คุณได้ไปเจอกับสาร สารอาจจะเป็นบทความ เป็นหนัง เป็นละคร เป็น เป็นคลิป YouTube หรือเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณเข้ามาสนใจในบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับจิตวิญญาณ เพราะว่าดูนะคะ มันเป็นแบบว่า เมตาตอนคิวบ์ เป็นเรื่องของจิตวิญญาณ เป็นอะไรเงี้ย คุณจะเข้ามาศึกษา อืม แล้วคุณจะทำด้วยจิตที่เป็นเด็กคือ อ๋อ อย่างนี้เหรอ เรียนรู้มันไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะอินกับมัน คุณจะเข้าใจจน คุณอยากดีอ่ะ มันมีคำว่าติดดีเข้ามาในหัวนะคะ เวลาเห็นไพ่ใบนี้จับขึ้นมาเนี่ย ก็คือว่าบางครั้งเรา รู้ว่าเส้นทางนี้มันน่าจะดีเนาะ มันน่าสนใจ เราก็จะปฏิบัติมัน จะเคร่งครัดมากดูหน้าเขานะคะ มุ่งมั่นมากๆ คือมันมีแสงแหละ มันเป็นทางที่ดีแหละ แต่บางทีอ่ะ มันตึงไปหย่อนไปอ่ะ อย่างเพลงพระพุทธเจ้าอ่ะ เคยได้ยินใช่ไหม ที่บอกว่า ดังสายพิณที่ตั้งขึงเธอบิดให้ตึงจนมากไป ถึงคราวดีเล่นสาย คงขาดพึ่งไปในไม่นาน เหมือนกัน มันตึงไป แล้วเราจะอยู่ในสภาวะติดดี ทำให้มันอยู่ในสภาวะที่พอดีพอดี เนาะ มันจะดีแหละ มันจะโอเค มันจะทำได้ คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย คุณนอนหลับได้ในที่ที่ ที่ที่คุณรู้สึกว่ามันปลอดภัย วางมีด วางของมีค่า วางของที่คุณหิ้วมาไว้ แล้วก็นอน แล้วมี มีสิ่งเนี้ย ที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณที่คุณเข้ามาเรียนรู้ มันทำให้คุณกลับเข้ามาหาในตัวตนของคุณอีกครั้งนึง แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันอบอุ่น มันปลอดภัยจนคุณหลับได้ อืม วางใจไว้กับมันได้ แต่ว่าใบสุดท้ายนี่สิ ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ ต้องเปิดเพิ่ม อืม พอเข้าใจ เนี่ย พอเข้ามา พอเรารู้สึกว่าเราเข้าหา อัน อันนี้เป็นบ่อยเลยนะคะ พี่แป้งเป็นบ่อยเลย แต่ว่าตอนนี้ก็บ้าง แต่น้อยลง คือเวลาที่เราเข้าหาสิ่งใหม่ แล้วเรารู้สึกว่ามัน มันนิ่งแล้ว มันสงบ เรารู้สึกเราวางไว้วางใจจนรู้สึกบางครั้งปลาบปลื้มปิติดีใจที่ว่าเราค้นหาตัวเองเจอ ค้นหาจิตภายในของเราเจออย่างเงี้ย เราสงบลงแล้วอะ แต่อยู่ๆอะ เวลาเราศึกษาไปเรื่อยๆ เราก็จะรู้สึกเหมือนมันปวด มันจะเป็น curve แบบนี้นะทุกคน เวลาศึกษาเรื่องจิตวิญญาณเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จน curve เนี่ยที่เคยขึ้นสูงสุดลงสุดอะ แล้วมันก็จะเป็น wave ต่ำลง แล้วมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็บางทีขึ้น บางทีลง แล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ย คือมันมีความเสถียรมากขึ้น คุณ คุณจะเข้าไปเจอสภาวะที่แบบ ที่อย่างที่พี่แป้งบอกว่ามันจะขึ้นลงขึ้นลงเกี่ยวกับความเชื่อ เพราะว่าเราอะยังมีตรรกะเดิมที่เราเคยเรียนรู้มา แล้วบางทีมันไม่ match กับสิ่งที่เราไปได้ยินได้ฟังหรือศึกษาอยู่อะ หรือพอมันตึงเกินไปอะ เราอยู่ดีๆเหมือนดีแตก เหมือนแบบติดดี ติดดี ปฏิบัติ ปฏิบัติ สมาธิเช้าเย็นอยู่ในลู่ไม่โกรธใครเลยไปสักพักนึง เราก็จะแบบกูทำอะไรอยู่วะเนี่ย เราก็ขอโทษค่ะ แล้วก็ดีแตกเลย แล้วก็นั่งร้องไห้ร้องห่ม มันเป็นบททดสอบค่ะ มันเป็นแบบนี้เอง มันจะมีการขัดแย้งในใจในใจเราว่าว่าฉันทำอะไรอยู่เนี่ย ทำไมแบบฉันพูดกับคนอื่นไม่รู้เรื่องแล้ว ไม่มีใครเข้าใจฉันเลย ฉันมาถูกทางปะวะ อะไรประมาณเนี้ย มันจะเป็นแบบนั้น ซึ่งสู้ๆ ไม่เป็นไรเลย ทุกคนเป็นสภาวะนี้ จำไว้ที่พี่แป้งบอกว่าเข้ามาศึกษาจิตวิญญาณแล้วมันจะเป็นแบบเนี้ย roller coaster จนมันสงบสงบสงบคลื่นมันจะน้อยลงสงบ แล้วเดี๋ยวมันก็ตึ้งตึ้ง แล้วมันก็สงบเสถียร เออ แล้วมันต่อสู้กับมันไปเรื่อยๆ จิตใจเราเองนะคะ ไม่ได้ต่อสู้กับใครเนาะ เฟลวันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวมันก็จะเสถียรเองเนาะ โอเค มาดูไพ่ Oracle กัน ขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ถ้าชอบเนี่ย อย่าลืมกดทั้งหมดที่ว่ามา ถ้าชอบมากให้กำลังใจด้วย Super Thanks ได้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากปรึกษาส่วนตัวเรื่อง Twin Flame ความสัมพันธ์ เอ่อ เรื่องการทำสมาธิ การตื่นรู้ เรื่องจิตวิญญาณ พลังงาน เข้ามาส่วนตัวได้นะคะ เอ่อ รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิป ขอบคุณค่ะ วันนี้มาดู สาม ใบ ว่า Angel Wishes Higher Self จักรวาลต้องการจะบอกอะไร ใบแรกนะคะ You are never alone believe จำไว้เลยว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว ฉันน่ะอยู่กับเธอตลอด ดังนั้นเลยค่ะ ตามนั้นเลย Your inner strength can and will move mountains ความตั้งใจในจิตของเราอะที่มั่นคงแน่วแน่ สามารถเคลื่อนย้ายภูเขาได้เลยนะ จริงค่ะจริง ถ้าเราตั้งตั้งมั่นอะไรบางอย่างแล้วอะมันจะมันจะทำได้ The signs you are relieving are message from your angel เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณได้ผ่อนคลายอะไรบางอย่าง รู้สึกได้รับการสัญญาณว่าเฮ้ยสิ่งต่างๆมันได้คลี่คลายไปแล้วน่ะ นั่นน่ะก็คือการสื่อสารจาก Angel ของคุณ จริงๆนะมันเหมือนกันเป็นการปลดปลดล็อกที่เราเองจะรู้ว่าเราปลดล็อกเรื่องนี้ได้อะไรเงี้ย เออสัญญาณมันจะแบบมันจะมาแล้วจงรับรู้ไว้ว่านั่นมาจาก Angel ใบสุดท้ายค่ะ Remember your angels are always there to guide you เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เอง จำไว้เลยว่า Angel เทวดานางฟ้า จักรวาล higherself ที่ดูแลเราอยู่เนี่ย เขาอะอยู่ใกล้ๆเราเสมอ เพียงแต่เขาไม่มีรูปกายแบบเรา เราเลยไม่เห็นเขาค่ะ แล้วเขาก็ช่วยเหลือคอยเชียร์อยู่เสมอเลยนะ โอเค จบแล้วคลิปวันนี้สั้นๆเนาะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ยังไงแล้วเขียน feedback มาด้วยนะ กดติดตามด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ